สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหาหน่อไม้ฮวกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไผ่รวกอะไรพี่น้อง สิหมานบ่หมานกะให้มาเบิ้งมารุ่นนำกันครับจังใดกะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากะไปเบิ้ง ไปหักหน่อไม้ฮวกนำกันเนาะครับเนาะ เอาไปไว้ต้มไว้แกงพี่น้อง ไปเลยครับผม โอ้เนี่ยกระตาเฮาพี่น้องเอากระตาเห็ดมาครับ โอ้ ย่างขึ้นมาหันได้เห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง เอาเบิ้งหน่อไม้ครับ โอ้ นี่พี่น้องหน่อรุ่นเนี่ยกำลังแซ่บพี่น้องครับ นี่ครับผมเอาไป ไปต้มนะครับนะต้มกินกับตำหุ่ง อยู่ฟังพุ่นอีกพี่น้องครับ ฟังนั่นครับ นี่ครับรุ่นนี้เด้อพี่น้อง กำลังแซ่บพี่น้องครับ โอ้นี่พี่น้องสองหนอครับ นี่ครับผม เอานะพี่น้อง นี่ครับ ไปแล้วครับ พอแล้วพี่น้อง หักสูงๆนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้มาพ่อเห็ดปวกหมูนึงพี่น้อง แต่เสียดายแท้วะ ป๊าดครับ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกครับ โอ้เห็ดปวก วายทิมพี่น้องครับ เห็ดปวกหมูนึงไหมเพีย มึงพี่น้อง ได้อยู่บ่กี่ดอกหรอกครับ โอ้เสียดายพี่น้องครับ เป็นมูเลยไหม เอาผสมกับหน่อไม้ไปนี่แหละ มันมักออกนำไอ้ใต้ใบไร่ใบนี่นะพี่น้องเนื้อเห็ดปวกนะครับ หน่อไม้กำลังแทงเนาะ เบิ่งครับผม โอ้เสียดายพี่น้องครับ เอาจากไหนก็มันๆอีกไม่พอเป็นมูนี่เด้อปูใหญ่ ไปครับผม นี่ครับพี่น้องอืม หมาเฮาพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้เอาเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยุงกระไหลพี่น้องครับ ทางฝั่งนี้พี่น้อง นี่ครับ สี่หานอพี่น้องพอนะ นี่ครับ นองงามพี่น้องครับ พี่น้อง อืมดอกงามครับ มันนี่ก็เสียวแต่พอแกงพอต้มแล้วพี่น้อง เอาไปหลายมันก็ กินบ่เบิดบ่ไหวพี่น้อง อยากก็ค่อยมาเอาไม้นะครับเนาะ หน่อไม้มันก็ออกให้ตลอดอยู่ครับผม มันครับปลาบรรยากาศ ปลาหน่อไม้หวกพี่น้องหน่อไม้หวกล้วนๆนะครับนะ ขึ้นไปทางภูหุ่นก็แห้งหลายพี่น้องครับ ไปไปหาต่อครับ ของน้องใกล้ๆกันพี่น้อง มาครับผม นอนนึงพี่น้อง โอ้นอนงามครับ เอา มองนอนนี่พี่น้อง นี่ครับนอนนี่ครับ โอ้ นอนงามพี่น้อง หักลงยาวพี่น้องเนาะสิ เอาไว้ซ่อมเอาไว้เพื่อซ่อมนะครับเนาะ ฟังนี่ครับ พี่น้อง งามงาม มาเบิ่งทางนี้พี่น้องนอนไง นอนไงนอนงามครับ โอ้ นอนนี่ครับ เอาอีกนอนหนึงพี่น้อง นี่ครับผม โอ้จะได้อวยกลับแล้วล่ะพี่น้องมันได้แกงแล้วครับผม ได้แกงแล้วพี่น้องครับ นอนนี่พี่น้อง ป้านอนนี่นอนงามครับพี่น้อง เอา ได้แนวกินง่ายแล้วมั้งนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เนาะครับเนาะหาหน่อไม้กะหมานอยู่พี่น้องก็ได้แกงอยู่ครับผม ก็ได้ฮอตเห็ดปวกครับพี่น้องเนาะ พ่อเห็ดปวกหมูหนึงพี่น้องโอ้เสียดายเพิ่นมันวายเป็นพี่น้องครับนี่ครับ นี่เด้อครับเบิ่งลักษณะเห็ดปวกครับมันจะเป็นดอกประมาณนี้นะครับเนาะผู้ใดไปพ่ออยู่ป่าผู้ใดบ่รู้ คนบ่รู้นี่มันเตะทิมเนาะพี่น้องว่ามันเห็ดตายเบี้ยครับมันบ่มีหนอนบ่มีอย่างดอกเบิ่งนะ งาม เห็ดปวกครับ ผมก็ได้มา เห็ดตะไคร้ดอกหนึงพี่น้อง ตอนเขาป่าแรกๆนั่นแหละ กับหน่อไม้นะครับเนาะหน่อไม้ก็ได้หลายอยู่ ได้แกงใหญ่พุ่นละพี่น้องเบิ่งพุ่นละ ซ่อมปัน ปันไหนก็ ว่าสิแล้วบ่นะ ครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของสายล่าดับแนวอีสานอินดี้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับเมื่อนี้นะครับ ผมกาสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ คลิปหน้า อี พี หน้าว่ากันไหมครับผมสิเฮ็ดอหย่างให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องก็ รอคอยรับฟังรับชมนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับผม